หาว อืม อืม ดีละ มาเริ่มกันเลย ข้าชื่อว่าหยางไค่ เป็นศิษย์ฝึกหัดแห่งหอประลองยุทธหลิงเซี่ยว ข้าเริ่มฝึกอยู่ที่นี่เมื่อ3 ปีก่อน แต่ข้าเพิ่งจะอยู่ในระดับกายาเริงรมย์ขั้นที่3เท่านั้น 3 ปีในการเข้าถึงระดับกายาเริงรมย์ขั้นที่3นี่มันไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว ช่างน่าสมเพชยิ่งนัก ศิษย์คนอื่นที่เข้ามาในเวลาเดียวกับข้า ต่างก้าวข้ามระดับที่ข้าอยู่ไปหมดแล้ว และได้ไปอยู่ในสำนักที่มีชื่อเสียงต่างๆ นี่ข้าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากรับงานทำความสะอาดพวกนี้เพื่อที่จะอยู่ฝึกที่นี่ต่อไป หอประลองยุทธหลิงเซี่ยว ที่นี่พิเศษกว่าที่อื่นเพราะว่าเหล่าศิษย์ต่อสู้กันอย่างดุเดือด ที่นี่คนที่แข็งแกร่งเท่านั้นถึงจะสามารถอยู่ต่อไปได้ ผู้ที่อ่อนแอจะถูกกำจัด กฎหมายที่เข้มงวดถูกนำมาใช้ได้อย่างไร้ที่ตินานนับหลายปีแล้ว หากในสำนักอื่นๆยังคงมองเห็นมิตรภาพของพี่น้องเป็นมิตรสหายอยู่บ้าง แต่ที่นี่ไม่มีคำว่ามิตรภาพ หากเจ้าต้องการที่จะไต่ขึ้นไปในระดับที่สูงขึ้น เจ้าก็ควรที่จะก้าวขึ้นไปบนไหล่ของพี่น้องสานุศิษย์ของเจ้า เพื่อฝึกฝนและเหยียบย่ำบนกองเลือดของพวกเขา หอประลองยุทธหลิงเซี่ยวมีกฎอยู่ว่าศิษย์ที่มีอายุต่ำกว่า10 ปี 4 ปี ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม พวกเขาจะต้องฝึก3 ปีเพื่อการทดสอบ ภายในระยะเวลา3 ปี เจ้าจะได้รับการดูแลอย่างเต็มที่จากสำนักหลิงเซี่ยว เพื่อให้ศิษย์มุ่งเน้นกับการฝึกเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ถ้าหากสามารถฝึกยุทธจนก้าวผ่านระดับกายาเริงรมย์ขั้นที่3จะสามารถก้าวไปสู่สำนักหรือนิกายที่ยิ่งใหญ่ และเข้าไปเป็นศิษย์ของนิกายหรือสำนักนั้นๆได้ เพื่อให้ยอดฝีมือเหล่านั้นสอนวิชายุทธที่แข็งแกร่งให้พวกเขา แต่สำหรับผู้ที่ไม่ผ่าน เขาคนนั้นจะถูกขับไล่ออกจากสำนัก หรือไม่ก็ถูกลดระดับเป็นแค่ศิษย์ฝึกหัด หอประลองยุทธหลิงเซี่ยวมีศิษย์ทั้งหมด 3,000 คน แต่ศิษย์ฝึกหัดนั้นกลับมีไม่ถึง10คน ความปลอดภัยก็ไม่มี แม้จะพลาดมื้ออาหาร หรือเหน็บหนาวก็ไม่มีใครมาสนใจ พวกเขาพยายามขับไล่ข้ามาตั้งหลายครั้ง ข้าจะไม่ยอมให้เกิดขึ้นอีก มนุษย์เรามีชีวิตเพียงไม่กี่สิบปีเท่านั้น ดังนั้นควรเลิกทำสิ่งที่ไร้สาระ และมุ่งเน้นสู่ความสำเร็จเพียงเท่านั้น โฮ้ เฮ้ย นั่นมันหยางไคนี่หว่า <laughs> โอ้ นั่นมันศิษย์ฝึกหัดหยางไค่ วันนี้เขาก็ยังอยู่แค่บ่มเพาะร่างกายขั้นสาม 5 วันมาแล้วตั้งแต่เขาประลองครั้งสุดท้าย วันนี้เป็นโอกาสที่ดีเลยนะที่จะท้าทายเขาเนี่ย เออ เขาจะแพ้อีกครั้งแน่นอนเลย แบบนั้นมันไม่แฟร์กับเขานะ หา หืม เออ แหมแหม ทำตัวตามสบายเลย ไม่มีใครคิดจะหยุดเจ้าหรอกนะ มาสิ <laughs> เฮ้ย ฮึบ เข้าฌาน เฮ้ นั่นเขานั่งลงทำไมกันน่ะ เดี๋ยวก่อนหยุดผลักข้าสิ นี่เขากำลังเข้าฌานอย่างนั้นเหรอ เฮ้หยางไค่ ข้าขอแนะนำให้เจ้าหยุดความพยายามของเจ้าเสีย อีกเดี๋ยวพวกเราจะรุมประชาทัณฑ์เจ้าเอง เพื่อประหยัดเวลาของทุกคนดีไหมล่ะ ใช่ใช่หยางไค่ โปรดพิจารณาความรู้สึกของพวกข้าด้วยสิ พวกข้าไม่เหมือนกับเจ้าหรอกนะ หลังจากการต่อสู้พวกข้าจะต้องกลับไปฝึกอีกนะเนี่ย เจ้าอยู่แค่การบ่มเพาะร่างกายขั้นสามยังไงเจ้าก็แพ้อย่างแน่นอน แควกแควก เก่ง เสียงระฆังตอนเช้า เสียงระฆังดังเก้าครั้งเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นจากตะวันตก วันใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้ว โห ดูนั่นสิ โอ้ ดูสิ ดูสิ ฮึ กึก เฮ้ย หลบไปซะ เลือกข้าสิ ข้าขอแค่หมัดเดียวก็พอ จะได้ประหยัดเวลาของทุกคนด้วย ไม่ไม่ เลือกข้าสิ พี่หยาง ข้าสัญญาเลยว่าจะจบให้เร็วที่สุด เลือกข้า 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 เลือกข้าสิ เลือกข้า เฮ้ย หยางไค่ เร็วเข้าสิ เลือกสักทีสิโว้ย หือ ฮึ กึก ฮ่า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  พี่น้องทุกท่าน วันนี้ข้าได้รับเลือก ดังนั้น โปรดอย่าโทษข้าเลยนะ เฮ้ย โชคดีจริงๆ ไอ้เจ้าบ้านั่น ศิษย์สามัญ โจติงจวน ระดับการบ่มเพาะกายาเริงรมย์ขั้นที่5 ศิษย์ฝึกหัด หยางไค่ ระดับการบ่มเพาะกายาเริงรมย์ขั้นที่3ระดับศิษย์ภายในหอประลองยุทธหลิงเซี่ยว มีการจัดอันดับแตกต่างกันไปเป็นขั้นๆดังนี้ คือศิษย์ผู้แก่งกล้า ศิษย์ชั้นสูง ศิษย์ชั้นกลาง ศิษย์สามัญ แล้วก็ศิษย์ฝึกหัดตามลำดับ ศิษย์ผู้แก่งกล้าจะถูกเลือกจากศิษย์ชั้นสูง และจะกลายเป็นผู้สืบทอดรับศิษย์รุ่นต่อไปเข้ายังสำนักแห่งนี้เพื่อฝึกฝนวิชายุทธ โจติงจวนคือศิษย์สามัญ นั่นหมายความว่าเขายังไม่ได้เป็นศิษย์ของสำนักใดๆ โปรดชี้แนะด้วย โปรดชี้แนะด้วย ฮึบ เฮ้ย หืม หมัดสามัญนี่มันกระบวนท่าทั่วไปเลยนี่หวะ ฮึ กึก ปึ้ง อึ๊บ เฮ้ย รับไป อะ ขามัน ฮะ เอ๊ะ เฮ้ย ฮะ ฮึบ เฮ้ย แม่งเอ้ย ข้าติดกับซะแล้ว ช่างเถอะ เฮ้ย ปึ้ง อะ ฮู้ หมัดของมันเร็วกว่าของข้าก็จริง แต่ร่างกายของเขานั้นอ่อนแอมาก ข้าจึงล้มเขาได้ง่ายๆ หากระดับของข้าไม่สูงกว่าเขา ข้าก็น่าจะเป็นฝ่ายที่นอนอยู่บนพื้นแทน ศิษย์พี่หยาง ขอขอบคุณสำหรับชัยชนะ โฮ่ นั่นเขาคิดว่าเขาชนะแล้วงั้นเหรอเนี่ย ฮ่าฮ่า ข้าว่าเขาไม่เคยได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับหยางไค่เลยสินะเนี่ย น่าสนใจจริงๆ ข้าไม่ชนะหรือ ข้าใช้แค่หมัดเดียวก็ทำให้เขาล้มลง และข้าก็ชนะไม่ใช่หรือ ตามกฎของที่นี่ เขาควรยอมแพ้ เพราะเขาไม่สามารถต่อสู้ได้อีกต่อไป อีกรอบ ฮะ ฮึบ ลูกเตะขาคู่งั้นเหรอ เขายังมีแรงทำมันอีกเหรอเนี่ย ฮึ เอานี่ไป ย่ะ อะ อีกรอบ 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 ไม่น่าเชื่อเลยว่าหยางไคจะดื้อขนาดนี้ ไม่ว่าประลองครั้งไหนๆเขาก็จะถูกทุบตีจนอ่วม ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าข้าจะประลองกับคนบ้าเช่นนี้ ฮะ ยา เฮ้ย นี่เจ้าบ้าไปแล้วเหรอ ถ้าเจ้ายังไม่ยอมแพ้ตอนนี้ เจ้าอาจจะตายเลยนะเว้ย ย่า หยางไค อี นี่แน่ฮึ อะ อะอะ ฮึ เอิม ศิษย์ฝึกหัดหยางไค่ท้าประลองศิษย์สามัญโจวติงหยวน โจวติงหยวนชนะการท้าประลอง ศิษย์หอจันทรามืดมิดแห่งหอประลองยุทธหลิงเซียว หอจันทรามืดมิดอยู่ในการดูแลของสามผู้อาวุโส ศิษย์ของที่นี่มีหน้าที่ในการจดบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รวมไปถึงชัยชนะและพ่ายแพ้ระหว่างศิษย์ทั้งหมด ศิษย์ทุกคนไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับแต้มชัยชนะและแต้มที่ได้รับ ศิษย์แห่งหอจันทรามืดมิดจะหลบซ่อนตัวและบันทึกข้อมูลทุกอย่าง และสรุปแต้มต่างๆในทุกๆเดือนให้แก่ศิษย์ทุกคน เมื่อวันที่ 7 เดือน 5 หยางไค่อายุ 15 ปี ท้าประลองครั้งที่ 147 พ่ายแพ้ หยางไค่ ไม่เคยท้าประลองกับคนอื่นๆ มีแต่ศิษย์จำนวน 147 คนที่ท้าประลองเขาอย่างหิวกระหาย หรือกล่าวได้ว่า เขาจะถูกท้าประลองทุกๆ 5 วัน และการท้าประลองเช่นนี้มีผลต่อเนื่องยาวนานเป็นเวลากว่า 2 ปี แม้จะมีการ ลงบันทึกและเพิ่มบรรทัด เพื่อเขียนบันทึกใหม่ สิ่งที่บันทึกไว้ทั้งหมดในหนังสือเล่มนี้ คือผลการท้าประลองของหยางไค่ทั้งหมด ซึ่งบันทึกตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงปัจจุบัน วันที่เดือนไหน แต่ผลที่ปรากฏออกมาเป็นตัวหนังสือมีคำว่าพ่ายแพ้ นี่เขาพ่ายแพ้ต่อเนื่องถึง 147 ครั้ง ไม่เคยมีประวัติเช่นนี้มาก่อนในศาลาชั้นสูงเลยนะเนี่ย แพ้เยอะขนาดนี้ เขาจึงโดนลดระดับไปเป็นศิษย์ฝึกหัด เพียงคนเดียวและสวัสดิการของเขาก็ถูกตัดขาด แล้วทำไมเขาถึงยังอยู่ที่นี่ล่ะ บางทีเขาอาจจะเป็นชายที่โง่เขลาเอามากๆเลยล่ะ เอิม นี่ข้าจำไม่ได้เลยว่าข้ามานอนอยู่ใต้ต้นไม้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วข้ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงกันล่ะเนี่ย เอ๊ะ ใครกันที่ลากข้ามานอนอยู่ใต้ต้นไม้นี่ แบบนี้มันแปลกจริงๆนะเนี่ย เออ โอ๊ะ ข้าถูกลากมาอยู่ตรงนี้ทั้งๆที่บาดเจ็บอยู่เหรอเนี่ย ปล่อยข้าทิ้งไว้ตรงนั้นยังจะดีซะกว่า ทำให้ตอนนี้มันเจ็บมากขึ้นกว่าเดิมอีกเนี่ย โอ๊ยโอ๊ย หือ เอ๊ะ นี่มัน ยาสมานโลหิตนี่ ยานี่มีราคาถึง10แต้ม ต่อให้ข้ากวาดพื้นทั้งเดือน ก็หามาจ่ายไม่ได้เลยนะเนี่ย หา กลิ่นหอมนี่ ยาตัวนี้มีกลิ่นหอมด้วยอย่างนั้นเหรอ แม้ว่าจะไม่รู้ว่าใครที่ช่วยเหลือข้าหยางไค่ จะไม่มีวันลืมสิ่งนี้ และจะตอบแทนในอนาคตอย่างแน่นอน เฮ้ย ฮึบ อืม ต้องทำแบบนี้แหละนะ จึง ยาสมานโลหิต มีประโยชน์ต่อการบาดเจ็บทางร่างกาย แต่ถ้าข้าเจือจางมันลงด้วยวิธีนี้ จะทำให้ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงแน่นอน แต่ว่ายาตัวนี้มันหายากเหลือเกิน ข้าไม่มีทางเลือกนอกจากใช้มันอย่างประหยัดที่สุดและระมัดระวังล่ะนะ เออ เฮ้ย อืม อึ อึ